ดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันค่ะ วันนี้จะพามาชมอโกลนีมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่นักสะสมตามหาใช้เวลาในการจอง หรือ เสาะหาเนี่ยนานเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ น้องมีชื่อว่าอเมทิสค่ะ เนี่ยค่ะ สวย ด้วย ลายบนใบที่เป็นพื้นสีเขียวค่ะ แต่งแต้ม ด้วยลายบนใบที่เป็นสีชมพูค่ะ ชมพูออกม่วงๆค่ะ สวยค่ะ แต่ดูเผินๆก็ สีชมพูนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าทางสวนจะบอกว่าเหมือนชมพูอมม่วงประมาณนี้ค่ะ สวย ใบของเขาเนี่ยจะกลม กลมแล้วก็เป็นเหมือนหัวลูกโป่งอะค่ะ หรือเหมือนหูกระต่ายก็ว่าได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เกือบทุกใบค่ะ เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ของอเมทิสต์ค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ บนพื้นใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเข้มด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็บนใบเนี่ยจะมีร่องค่ะ มีร่องก้างปลาค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเส้นเล็กๆ สีเขียวค่ะ แล้วก็แกนกลางใบเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็มีเพื่อให้แยก เส้นเป็นเส้นกลางระหว่างสีเขียวเข้มบนพื้นใบอะค่ะ แล้วก็แต่งแต้มด้วย ลายบนใบนะคะ ด้วยสีชมพูอมม่วงเนี่ยค่ะ ประปรายอยู่ทั้งเต็มใบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะสวยเนี่ยค่ะ ดูรวมๆแล้วสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้หรือเป็นอโกลนีมาอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ใช้เวลาในการจองในเวลาเสาะหาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รู้ว่า ตรงนู้นมีตรงนี้มีก็พยายามเสาะหาค่ะ ก็ถึงจะได้มาเนี่ยค่ะ อ๋อ ไม่ได้ว่า เอ้ย อยากได้ตัวนี้จัง เข้าไปปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ใช่ค่ะ ก็จองค่ะ เนี่ยค่ะ ใต้ใบของน้องก็จะเหมือนด้านบนค่ะ แต่จะซีดกว่ากันนิดนึงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จนแทบจะดูไม่ออกว่าบนใบหรือใต้ใบเนี่ยค่ะ เหมือนกัน เหมือนกับด้านบนใบเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่บนใบจะเข้มกว่าค่ะ อันนี้ใต้ใบของน้องค่ะ จะจางกว่าเนี่ยค่ะ แล้วก็มีก้านใบค่ะ ก้านใบที่เป็นสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็มีลักษณะกลมค่ะ เนี่ยค่ะ ก้านใบสีเขียวเข้มและกลมค่ะ ก็ลำต้นของน้องเนี่ยค่ะ ก็เป็นกาบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กาบ แล้วก็จะมีลิ้นติดอยู่ที่กาบเนี่ย ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะ สีเขียวเข้ม แล้วก็ ตรงปลายๆของลิ้นก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อ่อนๆ สีอ่อนๆ แต่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นสีเขียวทั้งกาบทั้งก้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ใช้เวลาในการเสาะหานานเหมือนกันค่ะถึงจะได้ ไม้ที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อค่ะเนี่ยค่ะถ้าเนื้อเยื่อจะสังเกตได้ง่ายใบเขาจะไม่อ้วนใหญ่อย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นใบที่เป็นใบยอดที่เขาตัดมา อบเพื่อให้เกิดรากจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ สวยสมกับที่รอคอยค่ะ รอมานานเหมือนกันค่ะกว่าจะได้เมื่อก่อนก็ได้มาประปรายค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเยื่อค่ะ พอเนื้อเยื่อมันก็ไม่เต็มไม่ใช่ไม่อิ่มเอาง่ายๆเหมือนกินข้าวไม่อิ่มอะค่ะจะต้องหามาเติมอยู่เรื่อย อันนี้ก็ได้เต็มสักทีค่ะเนี่ยค่ะได้มาสักระยะแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะทยอยทำมีมรดกไทยอีกตัวหนึ่งค่ะตัวนั้นยัง ได้มาแล้วน้องเหมือนยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็เอาอบไว้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะเรามาแบ่งเพื่อนๆดูกันค่ะอันนี้เป็นไม้โชว์นะคะ ยังไม่ได้แบ่งค่ะเพราะยังไม่มีจำนวนค่ะเพราะว่าได้มาก็อย่างละต้นค่ะเนี่ยค่ะ มาแบ่งเพื่อนๆดูกันก่อนค่ะ มาดูที่วัสดุค่ะ วัสดุจากการบอกกล่าวของเจ้าของเดิมเจ้าของสวนที่ให้มาค่ะบอกว่าน้องต้องได้ดินสักหน่อยนะคะวัสดุค่ะต้องมีดินผสมทีนี้ทางสวนไม่อยากใช้ดินนะคะเพราะว่าการรดน้ำไปก็เคยเจอปัญหาเชื้อราค่ะก็เลยใช้วิธีว่า ตะกุยเอาใบก้ามปูที่เขาย่อยสลายแล้วเป็นเหมือนเป็นเนื้อดินมากกว่าที่เป็นใบอย่างนี้ค่ะ ก็เอาอันนั้นมาผสมเอาใบก้ามปูที่มันละเอียดที่มันย่อยแล้วค่ะที่อยู่ก้นถุงที่เราชำเอาไว้อะค่ะ มาผสมมากมากหน่อยแล้วก็ใบก้ามปูหยาบแล้วก็กาบมะพร้าวสับเพอร์ไลท์แล้วก็มูลไส้เดือนค่ะมูลไส้เดือนนี่ก็เหมือนดินเนาะเหมือนดินอย่างหนึ่งก็คือดินธรรมชาติดินจากเพราะเป็นมูลไส้เดือนนะคะก็ไม่ขาดก็คือมูลไส้เดือนนี่แหละค่ะเอามาผสม เป็นวัสดุปลูกค่ะ เนี่ยค่ะก็ใช้เวลานี่ก็ อยู่กันมาก็ ประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะดูเขาก็งามนะคะเนี่ยค่ะจากวันแรกที่มามันก็จะเฉาๆหน่อยเพราะว่ากระถางที่เขาใส่มาเป็นกระถาง2 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาใส่แค่พอให้รากเขาออกยังไม่ ได้เปลี่ยนเพราะว่าพอมาถึงที่สวนเนี่ยก็จะทิ้งไว้ก่อนค่ะเป็นเดือนค่ะถึงมาเปลี่ยนกระถางค่ะเนี่ยค่ะถึงมาเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์8 นิ้วค่ะเพราะว่า ไซส์ของเขาใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะใบเขาเนี่ยค่ะบังมือเรามิดเลยค่ะเนี่ยค่ะ ใบใหญ่ค่ะเนี่ยค่ะ ใบน้องจะใหญ่อยู่ค่ะเนี่ยค่ะบังมิดหรือว่าด้านบนเนี่ยค่ะด้านบนก็ใหญ่กว่ามือเราอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสังเกตได้ถ้าเป็นเนื้อเยื่อค่ะ ใบเขาจะไม่ได้กว้างอย่างนี้ จะไม่อ้วน จะไม่กว้างอย่างนี้ จะเป็นใบแคบกว่านี้ค่ะ ถ้าเป็นเนื้อเยื่อค่ะ จะไม่ใหญ่บึมอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ มาด้านการให้น้ำค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงอะค่ะ ทางสวนก็ยังใช้วิธี รด2ครั้งต่ออาทิตย์อยู่ค่ะ เพราะว่า อโกลนีมาทุกตัวเนาะ จะไม่ค่อยชอบชื้นมากหรือแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังใช้แบบให้ดินให้วัสดุปลูกเขาไม่ชื้นมาก ก็2อาทิตย์ เอ้ย 2ครั้งต่ออาทิตย์ จะพูดผิดสลับที่อยู่เรื่อยเลยค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งรด2ครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เขาก็โอเคค่ะ ก็งามค่ะ แล้วก็เน้นความโปร่งของวัสดุด้วยเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่า ก็แรกๆก็กลัวอยู่ค่ะว่าหายาก ไม่ใช่เอามาเลี้ยงแล้วตายเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันค่ะ ไม้ที่หายากๆ จองยากๆ ได้มายากๆเนี่ยค่ะ จะระวังนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำถึงว่าดินแห้งดินอะไร จะคุ้ยลงไปลึกหน่อย ถ้ายังมีความชื้นอยู่ก็ยังไม่เพิ่มค่ะ ไม่เพิ่มก็ถือว่า2ครั้งต่ออาทิตย์นี่ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็กระถางก็เลือกไซส์8นิ้วค่ะ สำหรับของเขาเนี่ยค่ะ มีทั้งหมด 2 4 6 7 ใบทั้งใบแรกเนี่ยค่ะ ก็ใช้กระถาง8นิ้ว แล้วก็ทรงพุ่มของเขาก็ใหญ่แล้วอะค่ะ ก็เลยเลือก8นิ้วค่ะ จะให้เลือก4นิ้ว 6นิ้วมันเล็กไปอะค่ะ ก็มองว่า8นิ้วโอเคพอดีค่ะ ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เลือกทรงเตี้ยค่ะ กระถางเนี่ย จะพยายามเมื่อก่อนเนี่ยเลือกทรงสูงว่ามันสวยเนี่ยค่ะ ว่าสวยทรงสูงอะค่ะ แต่พอมันมีบางตัวค่ะ ที่มีปัญหาอย่าง เนี่ยค่ะ อัญมณี3สี พอไปเลือกกระถางทรงสูงเนี่ยค่ะ แล้วดินไม่ได้เน้นว่า ให้โปร่งสุดๆเนี่ย ไม่ได้ใส่ เพอร์ไลท์ไปเยอะหน่อยเนี่ย อุ้มน้ำก็มีปัญหาหน้าหนาวด้วย ใบเขาเหลือง ก็เลยเปลี่ยนวัสดุเป็นให้โปร่ง แต่ว่ากระถางยังทรง คงซึ่งใบความสูงไว้อยู่ ทรงสูงไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าตอนหลังๆมาเนี่ยจะพยายาม เพราะว่ากระถางเลือกได้แล้วตอนนี้ ไม่ขาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นทรงเตี้ยได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำให้โปร่งๆ ใช้วัสดุโปร่งๆ แล้วก็เลือกทรงเตี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ สิ่งที่ไม่ลืมเลยอะค่ะ ก็คือ รูกระถางก้นกระถางนี่ค่ะ จะพยายามเลือกก้นกระถางที่มีรูระบายน้ำที่กว้างหน่อยอะค่ะ ไอ้ก้นที่เป็นเหมือนตะแกรงหรือถี่ๆไม่เลือกค่ะ เพราะว่าวันเวลาผ่านไปในการเรารดน้ำแล้วก็วัสดุมันย่อยสลายเนี่ยค่ะ ก็เสี่ยงกับการอุดตันเนาะถึงจะลองก้นกระถางยังไงอ่ะมันก็มีเล็ดลอดลงไปจากวัสดุที่เราลองก้นกระถางนะคะ ไปอุดตันที่ก้นกระถางที่มันมีรูระบายน้ำที่แคบอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะเลือก ก้นกระถางที่มีรูกว้างค่ะ แล้วก็วัสดุที่ใช้สำหรับ การรองก้นกระถางทางสวนก็จะใช้ถ่านค่ะถ่านทุบหยาบ พอถ่านหมดบางทีก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับหยาบค่ะ ที่เอามาใช้รองก้นกระถางก็จะมีอยู่2อย่างนี้ค่ะ ค่ะ มีความสวย เคยใช้ หินภูเขาไฟ เบอร์ใหญ่หน่อยอะค่ะ แต่ว่ามันแพงเนาะ <laughs> มันเป็นการเพิ่มต้นทุน ก็ถ่านนี่ก็มีประโยชน์ ช่วยเรื่อง เชื้อราได้ด้วย กาบมะพร้าวสับนี่ก็ประหยัดต้นทุนค่ะ แล้วก็นิยมใช้กัน เอาง่ายๆก็เหมือนนิยมใช้แบบสากลนะคะ การปลูกต้นไม้กาบมะพร้าวสับกับกาบมะพร้าวสับเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าสากลสำหรับการปลูกต้นไม้ถ่านนี่ก็ถือว่าก็โอเคมีประโยชน์ในเรื่องพวกเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ หินภูเขาไฟก็เลยงดไป เพราะว่าถ่านเราก็ยังหาได้ กาบมะพร้าวสับเราก็ยังหาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ แสงแดด อโกนิมาทุกตัวเลยค่ะ ชอบอยู่แดดลำไรค่ะ อเมทิสนี่ก็เหมือนกันค่ะ เราให้อยู่แดดลำไรค่ะ การรดน้ำก็เหมือนอโกนิมาทั่วไป การดูแลก็เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยธาตุหลักธาตุรองก็ยังให้เหมือนกันค่ะ มีทั้งแบบ ละลายน้ำแล้วฉีดพ่นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเลี้ยงก็จะเฝ้ากันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นก็จะดูว่าสวยสวยก็มีช่องทางให้เปิดช่องแล้วก็ทำคลิปแบ่งเพื่อนๆดู อันนี้เป็นไม้สะสมค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆ สนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ช่องทางนะคะ เพจทางช่องเราก็เนี่ยค่ะ อุไรสวนไม้มงคล ทาง Facebook เพจก็จะเป็นอุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกันนะคะ ส่วน Facebook ส่วนตัวก็เป็นพรหมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษพรหมผลก็ PROMPHOL ส่วนอุไรก็ URAI ค่ะ ติดต่อเข้ามาค่ะ ยินดีตอบทุกคำถาม ตอบทุกคอมเมนต์ แม้จะช้าหน่อยแต่ก็จะพยายามตอบค่ะ เพราะว่า เพื่อนๆที่สนใจติดต่อเข้ามา หรือพี่ๆสนใจติดต่อเข้ามา ลุงป้าน้าอายินดีเลยค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปอเมทิสเป็นอโกนิมาที่หายากอีกตัวหนึ่งนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ